สวัสดีค่ะ พบกับทีมครูฝึกขับขี่ปลอดภัยราชามอเตอร์มหาสารคามนะคะ สำหรับวันนี้เรามีคลิปดีๆที่เป็นสาระเสริมความรู้ด้านความปลอดภัยในการเดินทาง มาให้กับคุณพ่อคุณแม่ เพื่อใช้แนะนำน้องๆหนูๆวัยกำลังซนเพื่อให้เป็นความรู้ในด้านความปลอดภัยให้ติดเป็นนิสัยของเขาไปจนโตค่ะ ส่วนเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญไปรับชมกันเลยค่ะ
แม่คะหนูขอเปิดกระจกได้ไหมคะ
แม่ครับผมขอเปิดกระจกด้วยได้ไหมครับ ผมชอบเพลงนี้
ราชามอเตอร์มหาสารคาม หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ